สถานการณ์เด็ดประเด็นร้อนส่งถึงคุณก่อนใครในเจาะข่าวเช้านี้กับดร.ธีรารัตน์พันธวี จันทร์ถึงศุกร์ 6 นาฬิกาทางจุฬาเรดิโอพลัสหรือ curadio.chula.ac.th
รายการเจาะข่าวเช้านี้ช่วงวิเคราะห์เจาะลึกนะคะวันนี้จะได้คุยกันถึงการนำธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่3ไปใช้ เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเราใช้อยู่มาแล้ว2ฉบับเป็นอย่างไร ทำไมเราจะต้องใช้ธรรมนูญฉบับนี้มันสร้างอะไรให้กับเรานะคะและเกี่ยวข้องกับการไปหาหมอมดหมอหยูกยาทั้งหลายหรือไม่หรือมันกินความไปแค่ไหนเดี๋ยวจะได้ติดตามจากเลขาธิการคสช.นะคะคสช.คือคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ ก่อนไปถึงตรงนั้นนี่ฉันมีข้อมูลจากนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคได้พูดถึงการยกระดับเฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสมาบวกนะคะ มาบวกนี้เป็นเชื้อที่พบการระบาดเพิ่มขึ้นในประเทศอิเควทอเรียกินีนะคะในแอฟริกากลางซึ่ง ใน7วันเนี่ยอัตราการเสียชีวิต 88% แต่ก็ยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ที่ ติดเชื้อเข้ามาอย่างประเทศไทยยังไม่มีรายงานเข้ามานะคะเพียงแต่ว่า พบการติดเชื้อซึ่ง มีประเทศใกล้เคียงในแถบแอฟริกากลางซึ่งมีโรคนี้อยู่ด้วยนะคะการเดินทางข้ามมายังไม่มีสายการบินบินตรงมาถึงเมืองไทยนะคะแต่จะต้องไปต่อเครื่องที่เคนยาและเอธิโอเปียค่ะเพื่อเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ยังเส้นทางก็ยังยากอยู่นะคะแต่ว่าตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยถึงปัจจุบันมีเดินทางเข้ามาจำนวน 13 รายถือว่ามีผู้เดินทางเข้ามาน้อยมากนะคะแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรค่ะไวรัสมาบวกเป็นไวรัสที่เป็นการเฝ้าระวัง อยู่ในระดับนี้นะคะเป็น1ใน13โรคติดต่อที่เราเฝ้าระวังอยู่ในเวลานี้ค่ะ เอาละค่ะวันนี้มีหนังสือที่จะมอบให้จากศูนย์หนังสือจุฬา1เล่มนะคะในวันนี้วันศุกร์เรามอบให้เพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังตอบคำถามเข้ามาว่าไวรัส ที่ อยู่ในแอฟริกากลางที่เราเฝ้าระวังอยู่ในเวลานี้นะคะชื่อไวรัสชื่ออะไรนะคะไวรัสชื่ออะไรค่ะพิมพ์เข้ามาใน LINE แอดของจุฬา Radio Plus พร้อมบอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่านเอาไว้ด้วยนะคะไม่เกินเที่ยงวันนี้เท่านั้นค่ะที่จะนำชื่อผู้ตอบถูก1ท่านและวันจันทร์จะกลับมาประกาศให้ทราบนะคะ หนังสือที่เป็นรางวัลวันนี้ชื่อหนังสือคัมภีร์ชีวิตคัมภีร์คอสระอัมพอลออีพลีนะคะคัมภีร์ชีวิตค่ะ วัฏจักรของทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนหนีไม่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายและในช่วงตั้งแต่เกิดจนถึงตายเนี่ยย่อมต้องมีบททดสอบของชีวิตนะคะซึ่งผู้ที่สร้างบททดสอบก็คือตัวเราเองนี่แหละค่ะหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคัมภีร์ที่จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตยิ่งขึ้นและทำให้ได้ตระหนักถึง คำบางคำนะคำบางคำที่มีความหมายมากกว่าที่เราคิดมันจึงชื่อหนังสือคัมภีร์ชีวิตนะคะ เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณพีรวัตรอริยทรัพย์กมลค่ะหนึ่งเล่มมอบให้นะคะตอบคำถามเข้ามาค่ะและเมื่อวานนี้ได้คุยกับอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเกี่ยวกับ USA Thailand Urban Search and Rescue ของประเทศไทยนี่นะคะทีมค้นหาและกู้ภัย ในเขตเมืองเนี่ยค่ะซึ่งมีอยู่300กว่าชีวิตที่ผ่านการอบรมแล้วนี่นะคะสำหรับประเทศไทยทำงานทั้งในและต่างประเทศ อธิบดีฝาก Line Official เข้ามานะคะเพื่อที่จะสอบถามขอความช่วยเหลือนะคะ @1784DPM นะคะเป็น Line Official Line คือบัญชี Line อย่างเป็นทางการของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จะสามารถติดต่อได้สายด่วนมีนะคะ1784และ Line อย่างเป็นทางการคือ @1784DPM ค่ะ นี่คือข้อมูลที่ค้างอยู่เมื่อวานนะคะเอาละค่ะวันนี้เราจะได้ติดตามเรื่องราวของสุขภาพกินความแค่ไหนเป็นเพียงแค่เป็นไข้แล้วไปหาหมอแล้วรับยามากินแค่นั้นหรือเปล่าทำไมเราต้องมีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติเราได้ยินแต่คำว่ารัฐธรรมนูญคำว่าธรรมนูญจริงๆมันคืออะไรและล่าสุดจริงๆเราก็เคยคุยกันนะคะ หลังจากที่มีการร่างธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่3และผ่านที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อปลายปีที่แล้วและเมื่อวันที่6และวันที่9ที่ผ่านมาก็ผ่านที่ประชุมของ การประชุมร่วมรัฐสภาของสองสภาผ่านออกมาเรียบร้อยแล้วรอการใช้เพราะฉะนั้นเราไม่รู้จักไม่ได้แล้วต้องได้ใช้แล้วค่ะวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือคสช.นายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญอยู่ในสายเรียบร้อยแล้วค่ะคุณหมอประทีปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านดร.ธีรรัตน์และก็ท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะก่อนอื่นพอดีดิฉันก็พูดคำว่าธรรมนูญก็ทำความเข้าใจนิดนึงว่าคำว่าธรรมนูญเนี่ยจริงๆมันแปลว่าอะไรทำไมต้องมีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติขึ้นมาคะคุณหมอคะ
ครับธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพ หรือจริงๆเนี่ยถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆก็คือมันคล้ายๆกับเป็นเข็มทิศระบบสุขภาพของไทยใน5ปีข้างหน้า
ค่ะ
นะครับว่าระบบสุขภาพไทย5ปีข้างหน้าขณะนี้และ5ปีข้างหน้าเราจะเดินไปยังไง นะครับ
ค่ะเราเคยมีเข็มทิศ ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของเราเนี่ยมา2ฉบับแล้วถูกไหมคะ ฉบับนี้จะชี้ไปข้ามปีข้างหน้า2ฉบับที่ผ่านมามีหน้าตาเป็นอย่างไรและเราได้ใช้สัมผัสประชาชนสัมผัสอะไรได้บ้างก่อนที่เราจะพูดถึงฉบับที่3ต่อไปคะคุณหมอคะ
ครับคือก่อนที่จะลงสู่เนื้อหาของฉบับที่3แล้วว่าเปรียบเทียบ1และ2เนี่ยนะ
ค่ะ
ผมขออนุญาตพูดถึงที่มาที่ไปของธรรมนูญฉบับนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
คือธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหรือเข็มทิศของระบบสุขภาพของไทยเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญภายใต้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติพ.ศ.
ค่ะ
2550 คือ ในพรบฉบับนี้นะครับมีมาตรา 46 47 และ 48 ได้กำหนดให้มีการจัดทำธรรมนูญ
ค่ะ
ว่าด้วยระบบสุขภาพขึ้นโดยกำหนดให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะฮะซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ให้เป็นผู้ทำหน้าที่จัดทำเพื่อให้ใช้เป็นกรอบ แนวทางในการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์และการดำเนินงานด้านสุขภาพของประเทศไทย นะครับ
อืมค่ะ
โดยกำหนดให้ต้องมีการทบทวนทุก5 ปี เลยเป็นที่มาว่าเมื่อฉบับที่1ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2552 เนี่ยครับ
ค่ะ
พอครบ5 ปีก็ทำให้ต้องมีการทำฉบับที่2ซึ่งมีการประกาศใช้เมื่อปี 2559 และเมื่อครบ5 ปีก็จะทำให้ต้องมีการประกาศใช้ฉบับที่3นะครับ
ค่ะ
เพื่อทำให้มันเป็นเนื้อหาให้เป็นทันสมัยแล้วก็สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์โดยเฉพาะ ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเรามีการระบาดใหญ่ของโควิด -19 ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆและทำให้มองเห็นว่า
ค่ะ
ระบบสุขภาพเนี่ย มันไม่ใช่เป็นสุขภาพโดดๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับทั้งมิติเศรษฐกิจสังคม
ค่ะ
รวมทั้งการเมือง และการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาคือระบุไว้ในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติว่าเราต้องมีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติและทำมา2ฉบับแล้วตอนนี้คุณหมอกำลังอธิบายว่าคำว่าสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องโรคหรือการไปหาหมอกินยามันครอบคลุมเรื่องอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
คือมันครอบคลุมทั้งเรื่องของสุขภาพทางกายคือการเจ็บป่วยอะไรทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางจิตนะครับทางจิต สุขภาพจิตอะไรต่างทางปัญญาหรือการรับรู้การรู้เท่าทัน
สุขภาพจิต
ไอ้ข่าวสารความรู้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของไอ้ทางสังคมด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรต่างการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพ นะครับ ซึ่งดังนั้นไอ้ตอนพอสถานการณ์มัน
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงรวมทั้งธรรมนูญฉบับที่2ครบ5 ปี ทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
เมื่อประมาณปลายปี 2563 ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการจัดทำธรรมนูญขึ้นมา คณะกรรมการชุดนี้ที่สำคัญคือมีท่านอาจารย์ดร.สุวิทย์เมสินทรีย์นะครับซึ่งท่านเป็น
ค่ะ ค่ะ
อดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านเป็นนักวิชาการเป็นประธาน และก็มีองค์กรของกรรมการมาจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาคหน่วยงานราชการทั้งนักวิชาการและ ภาคประชาชนเข้ามาร่วมในการจัดทำนะครับใช้เวลาในการทำยกร่างทั้งหมดเกือบ2
ค่ะ
ปี นะครับ
อืมค่ะใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ
เสร็จแล้ว พอยกร่างเสร็จเนี่ยนะ ก็ได้มีการผ่านกระบวนการเวทีต่างๆ 10-20 เวที
ค่ะ
และมีการจัดสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อประมาณวันที่ 25 เมษายน ปีที่แล้วนะครับเมษายนปีที่แล้ว
ค่ะ
เพื่อหาฉันทมติร่วมกันทั่วประเทศก่อน แล้วก็เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเมื่อกลางปี
อืม
ที่แล้ว
ค่ะ
หลังนั้นเนี่ยครับคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเห็นชอบ ก็ได้เสนอคณะรัฐมนตรี เสนอ2 ครั้งเลยนะฮะครั้งแรกเมื่อวันที่
ค่ะ
20 ธันวาคม ไปปีที่ผ่านมา
ค่ะ
และวันที่ 24 มกราคม ปีนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ
ทำไมต้องสองครั้งคะ ทำไมต้องสองครั้งคะคุณหมอ
ที่2 ครั้งเพราะว่า
ค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยเราเสนอเข้าไปเพื่อให้เห็นชอบตัวธรรมนูญ
ค่ะ
แต่และครั้งที่2ที่เข้าไปเมื่อวันที่ 24 มกราคมเนี่ยเป็นการเสนอเพื่อให้มี เอกสารที่มีความสมบูรณ์
อืม
มีภาคผนวกมีกระบวนการจัดทำอะไรต่างเพื่อเตรียมการที่เสนอต่อรัฐสภาต่อไปครับ
อ๋อค่ะก็เป็นการทำตามข้อแนะนำของคณะรัฐมนตรีในคราวแรกถูกไหมคะ
เป็นการทำของข้อแนะนำของใช่ครับแล้วก็ข้อแนะนำของสภาผู้แทนราษฎรด้วย นะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งในกฎหมายนะในกฎหมายสำหรับกฎหมายสุขภาพแห่งชาติปี
และค่ะ
2550 มาตรา 48 เนี่ย ได้กำหนดไว้ชัดเจนว่าถ้าร่างธรรมนูญ ว่าด้วยระบบสุขภาพฉบับที่ 3 นี้ผ่านความเห็นชอบของครม.แล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้มีผล ผูกพันกับหน่วยงานทั้งหน่วยงานราชการและก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับว่าจะต้องนำไปใช้เป็นกรอบในการกำหนดนโยบาย
ค่ะ
ตามอำนาจหน้าที่ของตน ดังนั้นจริงๆธรรมนูญเนี่ยมีทั้งคือมันเป็นกระบวนการทำงานแบบซอฟต์พาวเวอร์คือมีเน้นการมีส่วนร่วมต่างๆแต่ขณะเดียวกันก็เป็นการเกิดขึ้นตามที่กฎหมายกำหนดไว้และก็มีผลผูกพันต่อหน่วยงานต่างๆครับ
อืม ค่ะ ค่ะคำว่ามีผลผูกพันเนี่ยถ้าไม่ทำมีปัญหาอะไรไหมคะไม่มีผลบังคับตามกฎหมายถูกไหมคะ
ไม่มีผลในแง่ของการลงโทษนะครับ
ค่ะ
แต่ เป็นการทั้งให้การแนะนำ แล้วก็เป็นมติคณะรัฐมนตรี ที่
อืม
กำหนดให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเอาเนื้อหานะครับเอาเนื้อหาสาระของตัวธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ไปใช้เป็นกรอบในการกำหนดนโยบาย หรือการวางยุทธศาสตร์ของหน่วยงานตัวเองหรือการจัดทำแผนต่างๆซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ระบบสุขภาพซึ่งมีความซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานเนี่ยมีทิศทางเดินไปข้างหน้าที่มีเนื้อหาที่จะบูรณาการกันมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าจะได้ให้เห็นภาพ
แต่ไม่มีการลงโทษนะไม่มีการลงโทษ
ไม่มีการลงโทษนะค่ะถ้าจะให้เห็นภาพว่ามีผลผูกพันหน่วยงานต่างๆทำไมต้องมีผลผูกพันถามถึงสาระสำคัญของธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่3ฉบับนี้เลยก็แล้วกันค่ะว่า
ครับ
มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบอกให้เราทำอะไรทำไมเราต้องห่วงใยสุขภาพในหลายมิติทั้งกายจิตปัญญาสังคมขนาดนั้นแล้วทุกนโยบายต้องห่วงใยสุขภาพเนี่ยด้วยข้อมูลอะไรจึงจะครบถ้วนคำว่าสุขภาพในทุกมิติคะคุณหมอคะ
ครับตรงนี้สำคัญเลยฮะคือธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่3นี่ฮะซึ่งได้ผ่านคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วและได้ผ่าน ที่ประชุมของวุฒิสภาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและตามมาด้วยผ่านที่ประชุมของ สภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสาระสำคัญของมันคือว่า ได้มีการกำหนดเป้าหมายของระบบสุขภาพของไทยใน 5 ปีข้างหน้านี้นะครับว่าต้องการเดินไปสู่ระบบสุขภาพที่เป็นธรรม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ค่ะ
คือจะดูทุกๆคนทุกกลุ่มทุกวัย นะครับคนทุกกลุ่มทุกวัย ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย โดยมีสาระสำคัญทั้งหมดเนี่ยเรากำหนดไว้ทั้งหมดมีอยู่สามส่วน
ค่ะ
ในเนื้อหาของมันเนี่ย
ค่ะ
ส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นการพูดกันถึงเรื่องของสถานการณ์และปัจจัยที่มีผลต่อ สุขภาพของไทย
ค่ะ
ใน 5 ปีข้างหน้านี้นะครับเป็นการพูดถึงสถานการณ์พูดถึงอะไรต่างๆนะครับทั้งสถานการณ์ไทยและสถานการณ์โลกที่เกี่ยวข้อง นะครับส่วนที่สองจะเป็นการวางกรอบแนวคิดปรัชญาและเป้าหมายร่วมกันของระบบสุขภาพของไทย
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเป็นการวางภาพใหญ่ๆแล้วว่าเราจะเดินไปยังไง นะครับ
ค่ะ
และส่วนที่สามเป็นมาตรการสำคัญว่าจะเดินไปสู่ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายระบบสุขภาพที่เป็นธรรมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยนะ มาตรการต่างๆได้มีการกำหนดมาตรการไว้ทั้งหมด 23 มาตรการ
ค่ะ
เช่นมาตรการว่าจะต้องเน้นเรื่องการ สร้างนำซ่อมการส่งเสริมภาพการป้องกันโรค
ค่ะ
นะครับ จะต้องเน้นเรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในการดูแลสุขภาพหรือในการเข้ามากำหนด ระบบสุขภาพข้างหน้าของไทยเรา นะครับ
ค่ะ
แต่แล้วนอกจากไอ้ เนื้อหา3ด้านนี้แล้วนะยังมีภาคผนวก ซึ่งเป็นการระบุ ถึงรายละเอียดของสถานการณ์ของแต่ละ ด้านสุขภาพของแต่ละด้าน
ค่ะ
นะครับเช่นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเรื่องการควบคุมปัจจัยเสี่ยงเรื่องการขยายระบบบริการเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพเรื่องการเงินการคลังเรื่องต่างเนี่ย ตรงภาคผนวกนี้จะมีการทั้งหมดเนี่ยนะในมาตรการแต่ละสาระหมวดมีประมาณ 12-13 สาระหมวดเนี่ย
ค่ะ
แต่ละสาระหมวดจะมีการวิเคราะห์สถานการณ์ว่าสถานการณ์ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงและมีการกำหนดเป้าหมายชัดเจนว่า5 ปีข้างหน้าของไอ้เรื่อง แต่ละสาระหมวดเนี่ยนะ
ค่ะ
เรามีเป้าหมายยังไงจะมีมาตรการในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายมีตัวชี้วัด รวมทั้งมีนิยามศัพท์ให้ทุกหน่วยงานมีความเข้าใจตรงกัน
อืม อ๋อค่ะ
ที่ชัดเจนขึ้นครับ
คือไม่ใช่ธรรมนูญที่อ่านแล้วเข้าใจยากและอ่านแล้วงง เพราะมีภาคผนวกอธิบายในทุกสาระหมวด ในภาพใหญ่ก็จะเป็นสถานการณ์5ปีข้างหน้า ส่วนที่2ก็เป็นทิศทางเป้าหมายที่กำหนดไว้ และส่วนที่3คือมาตรการ และในสาระหมวดย่อย 12 13 สาระหมวด ก็จะให้กรอบ 2-3 ประเด็นหลักๆให้เห็นถึงขั้นถึงตัวชี้วัดที่จะควรจะได้ในแต่ละสาระหมวดด้วยถูกไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่ครับคือจริงๆเนี่ย เรื่องของธรรมนูญมันเป็นภาพใหญ่ซึ่งมันอาจจะมีความซับซ้อน
ค่ะ
นะนั้นในธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพฉบับที่3นี้เราก็พยายามทำให้มันมีความชัดเจน
ใช่
ทั้งในแง่ภาพรวมและ มีความชัดเจนในแง่ของการปฏิบัติการ
ค่ะ
ในแต่ละสาระหมวดอะไรต่างให้ชัดเจนเพื่อหน่วยงานต่างๆง่ายในการที่จะทำความเข้าใจและนำไปใช้ต่อครับ
ใช้ได้จริง ค่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะคุณหมอคะเพราะว่าเราเวลาอ่านกฎหมายเราก็ต้องตีความมีช่องว่างช่องโหว่มีความไม่ชัดเจนแล้วก็จะสร้างปัญหาแล้วที่สำคัญคือปฏิบัติไม่ได้จริงไม่ได้สมประโยชน์หรือเจตนารมณ์ของกฎหมายอันนี้ธรรมนูญก็เหมือนกันแม้จะไม่ใช่กฎหมายแต่ว่าให้รายละเอียดไว้พร้อมคนอย่างชุมชนหยิบขึ้นมาองค์กรเล็กๆบริษัท SME ทั้งหลายดิฉันเคยได้ยินคำว่า Health in all policies คือทุกนโยบายห่วงใยสุขภาพบริษัทบุคคลองค์กรเราจะใช้ธรรมนูญฉบับนี้ได้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับคือธรรมนูญเนี่ยเราใช้ได้ทั้งหน่วยงานราชการหน่วยงานอื่นๆรวมทั้งภาคประชาชนอื่นด้วย นะครับทั้งเป็นหน้าของ
ค่ะ
องค์กรรวมและหน่วยงานในพื้นที่เช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งโรงเรียน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งที่สำคัญมากคือ จาก เรื่องสุขภาพเนี่ยเดิมเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องการเจ็บป่วยต่างๆแต่ ขณะนี้ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะการเกิดไอ้วิกฤตการระบาดของโควิดที่ผ่านมาเห็นชัดว่าโรคสุขภาพเนี่ยมันมีหลายมิติและมันเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน
ค่ะ
นะครับดังนั้นตัวธรรมนูญเนี่ยมันก็คือกรอบที่จะเดินไปสู่
ค่ะ
ทุกนโยบายหรือทุกโครงการสำคัญเนี่ยห่วงใยสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีแบบนี้ครับว่า หนึ่ง เนื่องจากเรื่องสุขภาพเกี่ยวข้องกับทุกภาคส่วน
ค่ะ
เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีภาพรวมไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
จากการเรียนรู้ของการจัดทำธรรมนูญหรือภาพทิศทางเข็มทิศระบบสุขภาพฉบับที่1 2และมีการปรับปรุงจนถึงฉบับที่3เนี่ย
ค่ะ
ทำให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมีการเน้นการมีส่วนร่วม นะครับในการจัดทำธรรมนูญตั้งแต่แรก นะครับ
อืม
แทนนั้นพอมีธรรมนูญเกิดขึ้นแล้ว นะครับผ่านครม.ผ่านรัฐสภาแล้วมีการประกาศใช้แล้วเนี่ยเรามีการตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดและติดตามธรรมนูญรวมทั้งการทำตัวชี้วัด ของระบบสุขภาพในแต่ละสาระหมวดนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมีการติดตามและรายงานต่อสาธารณะ ว่าในแต่เรื่องเช่นเรื่องส่งเสริมภาพป้องกันโรคไปถึงไหนยังไง นะครับทั้งหมดเนี่ยก็จะเดินไปสู่การทำความเข้าใจให้กับประชาชนและหน่วยงานต่างๆให้ว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับการกำหนดนโยบายหรือการกำหนดงานต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ต้องคิดถึงเรื่องสุขภาพ ทั้งสุขภาพของบุตรประชาชนรวมทั้งสุขภาพของ สังคมสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะดิฉันนึกถึงเกณฑ์ของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะที่มีเรื่อง CSR มีเรื่องความยั่งยืนเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่รู้ไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเราสามารถประยุกต์ใช้เข้าไปในระดับนโยบายขององค์กรอย่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13สัมพันธ์กับธรรมนูญเหล่านี้อย่างไรไหมสสชกับสชสชคือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติสสชก็คือสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้ที่เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนแผน13เนี่ยทำงานร่วมกันไหมมันจะไปสู่นโยบายระดับบนระดับกลางระดับล่างอย่างไรที่ชัดเจนเพื่อให้ธรรมนูญนี้เป็นไปได้จริงๆคะ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยครับโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับ13นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยในแผนของสภาพัฒน์ทั้งหมดมี13เป้าหมายหรือ13บทหมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพฉบับที่3เนี่ย จะเกี่ยวข้องโดยตรงกับหมวดหมายที่4ซึ่งว่าด้วยเรื่องการแพทย์และสุขภาพ
ค่ะ
หมวดหมายที่8ว่าด้วยเรื่อง การจัดการพื้นที่และเขตเมือง หรือหมวดหมายที่9ว่าด้วยการแก้ไขปัญหาความยากจนข้ามรุ่น
อืม
และด้านการคุ้มครอง
ค่ะ
ทางสังคมและสุดท้ายคือหมวดหมายที่12ว่าด้วยเรื่องกำลังคนอันนี้พูดถึงความสัมพันธ์กับทาง แผนของสภาพัฒน์ซึ่ง เป็นแผนในการขับเคลื่อนดำเนินการของหน่วยงานต่างๆนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วตัวอย่างที่ผ่านมาที่พูดถึงตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนี่เป็นเป้าหมายสำคัญในข้างหน้าเลยเพราะว่า เรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยสุขภาพมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งในแง่ของการส่งเสริมธุรกิจการธุรกิจการค้าต่างๆก็มีส่วนในการสร้างสุขภาพผมยกตัวอย่างเช่นธรรมนูญที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับก็ใช้ตัวธรรมนูญของเราเนี่ย
ค่ะ
เป็นกรอบในการพิจารณาการสนับสนุนการลงทุนต่างๆเช่นการลงทุน ทางด้านการจัดระบบบริการทางการแพทย์ว่าจะต้องไปในทิศทางแบบไหนเน้นแบบไหนเช่นเน้นการจัดบริการปฐมภูมิเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
หรือตัวอย่างที่ผ่านมาสถาบันนโยบาย สถาบันพัฒนานโยบายสาธารณสุขระหว่างประเทศนะครับ ก็ได้นำเอาเป้าประสงค์ ของแต่ละสาระหมวดของธรรมนูญ เนี่ยไปกำหนดเป็นตัวชี้วัด เพื่อจะติดตามระบบสุขภาพและรายงานต่อสังคมนะครับหรือทางด้านสงฆ์ของเราเนี่ยตัวอย่างทางด้านสงฆ์ของเรา
อืม
มหาเถรสมาคมเนี่ย
ค่ะ
ได้มีการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพและอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
เรานำเอาแนวคิดของตัวธรรมนูญกับสาระสำคัญไปจัดทำ ธรรมนูญสุขภาพพระสงฆ์แห่งชาติขึ้นมาฉบับแรกเมื่อปี 2560 และขณะนี้กำลังฉบับที่2อยู่และที่สำคัญมีการขยายไปสู่การจัดทำธรรมนูญสุขภาพของโรงเรียนพระปริยธรรมแผนกสามัญก็คือโรงเรียนของสามเณรทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ500 กว่าโรงเรียนตอนนี้มีการจัดทำธรรมนูญไปครึ่งหนึ่งแล้วเพื่อเป็นกรอบว่าจะดูแลสุขภาพของสามเณรเราทั่วประเทศเนี่ยนะจะดูกันยังไง
ค่ะ อืม
หรือมีการแอพพลายว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นกรุงเทพมหานครพัทยานะครับแต่ละจังหวัดก็มีการจัดทำธรรมนูญของพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
และในช่วงระบาดของโควิด นะครับในพื้นที่แต่ละตำบลเนี่ยแต่ละชุมชนมีการจัดธรรมนูญสู้ภัยโควิดหรือมาตรการของประชาชน
ค่ะ
ในการที่รับมือกับการโควิดจะทำยังไงทั้งหมดประมาณ
ค่ะ
2-3 พันธรรมนูญนะครับ
โอ้โฮนี่แปลว่าไม่ได้จำกัดว่าจะต้องรอถือเฉพาะธรรมนูญของชาติ ธรรมนูญก็คือเครื่องมือเข็มทิศที่จะดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่ของตนเองเป็นร่มที่สามารถกางออกมามีแผนในการดูแลสุขภาพของคนในพื้นที่ตนเองได้เลยตั้งแต่ระดับ องค์กรบุคคลองค์กร โรงเรียนไปถึงระดับชาติที่สัมพันธ์กับแผน13ถูกไหมคะคุณหมอมันกินความกว้างมากแล้วไม่ได้หวงเฉพาะชาติสามารถมีธรรมนูญเป็นของตัวเองได้ออกแบบร่วมกันเน้นการมีส่วนร่วมเป็นสำคัญถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะถือว่า
ใช่ครับ
มีความหมายมากตอนนี้ตั้งแต่เรามีธรรมนูญฉบับที่1 2และกำลังจะได้ใช้ฉบับที่3เนี่ย คุณหมอเห็นความตื่นตัวของคนไทยเกี่ยวกับสุขภาพมากขึ้นแค่ไหนคะ
ชัดเจนเลยครับ มากขึ้นมากๆแล้วก็ไม่ใช่ตื่นตัวเฉพาะคนไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
สังคมโดยรวมรวมทั้งหน่วยงานทั้งหลายเนี่ย และรัฐบาลเพราะว่า
ค่ะ
ตรงระบบสุขภาพขนาดนี้เนี่ยมันเกี่ยวโยงทุกเรื่องเกี่ยวโยงทางการเมืองระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะครับเกี่ยวโยงกับการค้าทั้งหลาย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดนะครับรายละเอียดของตัวธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพฉบับที่3ซึ่งเราจะใช้ตั้งแต่ ปีนี้นะครับไปจนถึงอีก5ปีข้างหน้าก็คือปี
ค่ะ
2570 เนี่ย
ค่ะ
ละเอียดเนื้อหาของตัวธรรมนูญเนี่ย ทุกท่านสามารถที่จะหาดูได้จากเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับจะมีการวางไว้และขณะเดียวกันทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพก็จะมีการจัดพิมพ์เป็นเล่ม
ค่ะ
นะครับเรากำลังอยู่ในช่วงจัดพิมพ์อยู่
อืมอันนี้
เพื่อจะเผยแพร่ให้กับหน่วยงานต่างๆใช้เป็นคู่มือในการต่อครับ
อ๋อ ค่ะไปเข้าไปในเว็บไซต์ของสชหรือสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติพิมพ์เข้าไปจริงๆพิมพ์สชมันจะมีหลายหน่วยงานนะคะพิมพ์คำว่าสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติมันจะขึ้นมาแล้วก็ไปดาวน์โหลดเอา ธรรมนูญฉบับที่3มาใช้เป็นแนวทางแล้วเดี๋ยวเป็นเล่มเดี๋ยวคงทำเสร็จแล้วหาทาง ถึงมือประชาชนต่อไปนะคะนี่คือ
ใช่ครับ
เรื่องราวสำคัญที่มีความหมายต่อคุณภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังมีโอกาสคงได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะซึ่ง เป็นผู้อยู่ในกระบวนการนี้และมีสร้างการมีส่วนร่วมในการสร้างธรรมนูญให้กับทุกพื้นที่ทุกชุมชนที่ว่ามา 2,000 กว่าธรรมนูญทั่วประเทศแล้วขอบพระคุณนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญเป็นอย่างยิ่งค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีมากครับ
ค่ะ เวลาหมดแล้วนะคะวันนี้คุณลลดาธรรมวัฒนาและคุณวิรัตแววอารามดูแลรายการขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะวันจันทร์กลับมาพบกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สถานการณ์เด็ดประเด็นร้อนส่งถึงคุณก่อนใครในเจาะข่าวเช้านี้กับดร.ธีรารัตน์พันธวี จันทร์ถึงศุกร์ 6 นาฬิกาทางจุฬาเรดิโอพลัสหรือ curadio.chula.ac.th